โคโมตัวนี้มันทำงานได้ดีจริงๆ พวกไรเดอร์จะได้ติดกับข้าสักทีฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะฮะ แต่พวกไรเดอร์มันไม่ได้อ่อนแอที่แกคิดหรอกนะ นะ แกว่าไงนะ มาแรงสาบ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  คุณมิจิรุ ผมต้องไปช่วยคุณให้ได้ เฮีย ฮ่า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  ไม่นึกเลยนะว่าจะเจอแกที่นี่นะ RS แกเป็นใครจำฉันไม่ได้แล้วเหรอฮะ อ๋อคุณลุงบ้าใครไปลงแกฟะ ฉันจำแกได้แล้ว ทำอะไรของแกฟะ เจ้าคนที่ชอบแกล้งฉันตอนสมัยอนุบาลนี่นะจำได้นี่ เฮ้อจำได้ก็ดีแล้วล่ะ ฉันก็คือชาโดมูนคู่ปรับตลอดกาลของแกไง แต่ตอนนี้ฉันจะให้แกไปกำจัดเจ้าคุโมโตะก่อน แล้วจากนั้นค่อยมาสู้กับฉันทีหลัง ฉันจะจำแกไว้ซันชัยมูนชาโดมูนจังหากเว้ย จะเจอกันนะฉันจะรอแกที่นี่ จอไอไปไหนของมันแล้วเนี่ยฮะ แต่ผมเริ่มเสียวนะครับคุณซีโครส มาขึ้นสะพานไปอย่างเท่ อาโธ่แทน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  ที่นี่สินะปราสาทยังมุม อ้ากลัว ฮะ คุณไม่จะรู้ RS ช่วยด้วย ได้เลยครับ